เมื่อนิมนต์ไม่ได้ก็เลยอยากได้บุญ เพราะว่าการทำบุญในครั้งพุทธกาลเนี่ยพิสูจน์ได้ หนึ่งบางครั้งนี่นิมนต์ไปปุ๊บก็พระพุทธเจ้าเทศน์ก็เกิด มีดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้น ดวงตาเห็นธรรมก็คือการทวนกระแสเข้าสู่กระแสของพระอริยบุคคลได้ ทีนี้ก็เลยไปถามพระพุทธเจ้าว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อบุญไปเนี่ยมันจะหมดไหม พระพุทธเจ้าก็เปรียบเสมือนกับเทียนเหลี่ยมหนึ่งเนี่ยมันก็สว่างเท่านี้ไต่ออกไปไต่ออกไปมันก็กว้างออกกว้างออก บุญนั้นจะไม่หายไป แม้มันเกินงบประมาณที่เฮาเป็นเจ้าภาพแล้วปุ๊บเขามาขอซื้อเนี่ยตัวนี้มันก็ต้องเกินไป ส่วนนี้ก็จะเป็นกุศลที่จะแบ่งให้กับคนอื่น บ่เสียหาย บ่เสียหาย เป้าหมายก็คือบุญไง บุญก็เลยมากออกไปเปรียบเสมือนกับแสงเทียนเนี่ยที่กระจายออกไปแสงสว่างนั่นก็คือ ตัวที่เรา แบ่งบุญให้กับเขา เทียนเหลี่ยมหนึ่งมันก็สว่างเท่านี้สองเหลี่ยมสามเหลี่ยมมันสิเหลี่ยมใหญ่ปานใดมันก็สว่างในระยะที่ จำกัด มณฑลที่จำกัด ถ้าเกิดว่าเราขยายเทียนออกไปปุ๊บมันก็จะสว่างออกไป แผ่บารมีไง เป็นคณะเป็นกลุ่มก้อน คันพระอินทร์มาผู้เดียวนี่ก็เขียวอยู่เฉพาะในบริเวณถ้าเกิดพระพรหมแล้วก็มีแสงเอียงมาหลายๆเพราะจิตเหล่านี้ของเทวดาจะมีแสงนำไป จิตของทุกคนก็มีแสงเหมือนกันถ้าค้นพบได้ โยมถ้าเกิดฝึกดีๆพิจารณากระดูกดีๆนั่งเบิ่งปุ๊บ มันจะเข้าไปถึงแสงสว่างตัวหนึ่งก็คือเวลาเขาเพ่งเข้าไปในกระดูกเจ้าของ DNA นี่มันจะเป็นตัวแบ่ง ถ้าแบ่ง DNA เล็กลงเล็กลงเล็กลงจนเล็กสุดๆแล้ว DNA ในร่างกายคนมันจะมีประจุไฟฟ้าอยู่ บวกกับลบ น้อยๆหนึ่ง กล้องจุลทรรศน์ก็ส่องบ่ได้ ประจุไฟฟ้าตัวนี้แหละจะทำให้เกิดแสงสว่าง spark พอนั่งสมาธิไปก็จะเกิดแสงภายใน spark เห็นผู้เดียวก่อนอันดับแรกพอทำไปมากๆยิ่งจดจ่อมากๆมันก็จะเกิดแสงสว่างออกมา เหมือนพระพุทธเจ้าที่มีแสงรัศมีเลย เนี่ยที่อ้อมหน้าเอิกขึ้นมาข้างบนเนี่ย ทุกดวงจิตนั่นก็มีอย่างนั้นคือกัน เทวดาก็เหมือนกันเนี่ย บัดนี้ถ้าจิตมันสงบแผ่เมตตาออกไปแผ่เมตตา เทวดา ผีเปรตก็ได้รับเหมือนกัน เป็นอย่าง หายสงสัยหรือยังกรวดน้ำนี่คือการแบ่งส่วนบุญ
เรื่องผีเปรตแล้ววันนี้อาจารย์จะพูดเรื่องผีเปรตให้ฟัง
จะพูดเรื่องผีเปรตเลยใครเป็นเปรตเหตุผลจากการเป็นเปรตมาจากอะไรเนี่ย
ลองฟัง ลองฟังทีนี้
ทำไมถึงต้องเป็นเปรต
คนที่เป็นเปรตก็คือเขามีความโลภมาก โลภมากจนทำให้คนอื่นเสียชีวิตเบียดเบียนคนอื่น ได้มาโดย บ่ได้สนใจชีวิตคนอื่นเขาจะได้รับความทุกข์ขนาดไหนก็ไม่เกี่ยวกัน คือเขาจะแสวงหาอย่างเดียว เพื่อให้ได้มาอย่างเดียวนั่นตัวนี้คือจิตมันเริ่มเป็นเปรตแล้ว แต่ถ้าแสวงหาโดย สัมมาอาชีพ มีการเลี้ยงชีพชอบก็จะอยู่ในมรรคมีองค์8เพื่อที่จะดำรงชีวิต คนที่มีบุญถึงจะร่ำรวยแต่ว่าเขาก็ซอยสงเคราะห์ตัวเองสงเคราะห์ญาติสงเคราะห์บิดามารดาสงเคราะห์ เพื่อนฝูง แล้วก็สุดท้ายก็สมณชีพราหมณ์ ผู้เป็นนักบวชถือศีล ในระดับที่3คือถ้าเศรษฐีใจบุญก็สามารถที่จะซอยโลกได้หลายซอยคนได้มาก คันนายทุนหน้าเลือดก็บ่ได้ซอยประโยชน์หลายก็ทำ เรียกว่าทำความชั่วได้หลายคือกัน มีเงินหลายพันล้านหมื่นล้านจังซี่ก็สามารถที่จะเอาไปทำชั่วได้ซื้ออาวุธไปถล่มประเทศนั้นประเทศนี้ สร้างสงครามขึ้น เพื่อแสวงหา อำนาจผลประโยชน์ แล้วก็มีผลต่อการค้านอำนาจต่อพระราชาอย่างต่าง นั่นคือเมื่อมีทรัพย์มากถ้าเกิดไปตกอยู่ในกับคนที่มีจิตเป็นอกุศลก็จะทำชั่วได้มาก ถ้าไปอยู่กับบุคคลที่ มีบุญมากมีสัมมาทิฏฐิก็จะทำประโยชน์ได้มากเหมือนกันเพราะว่าทรัพย์นั่นก็บ่ได้มีไผเอาติดตามตัวไป ก็เป็นสมบัติของโลกคือเก่า ถ้าเกิดว่าใช้ประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์มากถ้าเอาไปใช้ในทางโทษก็เกิดโทษมากคือกัน เพราะฉะนั้นผีเปรต ก็เป็นเศษกรรม ถ้าเป็นสัตว์นรกนะก็ จะ
ลดเสียง
สัตว์นรกนี่สิ
อะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอแล้วไปขึ้นปุ๊บขึ้นมานะ
จะกรรมหนักกว่า คนที่มีความโกรธมากๆนั่นแหละจิตในขณะนั้นก็คือเป็นขณะจิตที่ ไปเกิดอยู่ในนรกแล้วแต่ว่าเขายังบ่มีลมหายใจของเรายังไม่หมด ยังไม่ถึงอายุขัย ความโกรธมากๆที่สั่งสมมากๆก็ทำหายนะได้หลาย เหมือนประเทศที่มีอำนาจมากๆก็ถ้าเกิดว่า อดทนไม่ได้หรือว่าต้องการที่จะ กดขี่ข่มเหงคนอื่นก็ด้วยอำนาจตัวนี้ก็จะเป็นสัจจะสมมุติตัวหนึ่ง คือได้มาย้อนบุญ มีความเป็นใหญ่นะ อธิบดีความเป็นอธิปไตย มีความเป็นใหญ่ได้มาเพราะบุญ เป็นคนงามก็ได้มาเพราะบุญมียศมีตำแหน่งมีบริวารมากก็ได้มาเพราะบุญ บุญที่ตั้งอยู่ในศีลบุญที่ตั้งอยู่ในการสงเคราะห์ ญาติพ่อแม่พวกนี้ก็เป็นบุญคือกัน แล้วก็มีการรักษาศีล ตัวนี้บุญนิธิที่สั่งสมไว้ก็เป็น พอมาถึงชาติปัจจุบันก็เป็นวิบากกรรมแล้ว เฮ็ดให้ผู้นั้นมียศมีตำแหน่งมี อำนาจ ในการปกครองประเทศอย่างต่างๆ แต่ก็เป็นเหตุปัจจัยให้ทำบาปได้เหมือนกัน ถ้ามีความประมาทปุ๊บก็จะ ถูกยุแยงคบคนชั่ว การคบคนพาลจึง วันหนึ่งเราก็ต้องเป็นคนพาล พาละพาโลแปลว่าโง่ ก็คือความไม่รู้ ไม่รู้จักลักษณะจิตลักษณะชีวิตว่ามายังไง ไปยังไง และจะไปยังไงต่อ คือทุกดวงจิตต้องตายแน่นอน แต่ว่ามันบ่แม่นว่าเป็นการตายที่ยุติ จิตคนนั้นยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ ต้องเกิดอีกแน่นอน เมื่อเกิดแล้ว มันก็สิไปตาม การสั่งสมกระทำที่เฮ็ดไว้ สิมีเงินแสนล้านหมื่นล้านก็บ่มีความหมายอิหยัง ถ้าจิตดวงนั้นบ่สั่งสมบุญที่กระทำไว้ เมื่อตายไปเขาทำแต่ความชั่วเขาก็สิได้รับ ผลที่เขากระทำไว้ สรุปแล้วสิไปสู่จิตที่สั่งสมบุญ ประกอบด้วยกุศลได้จั่งใด เพราะตัวนี้ต่างหากที่ติดตามไป สิ่งต่างๆ ของภายนอกก็เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้เราใช้สอยได้ ทุกคนต้นทุนมาบ่คือกัน แตกต่างกัน แต่ว่าสามารถที่จะสั่งสมกุศลจิตให้จิตเนี่ยมันขาวมันรอบ บุคคลใด มีศรัทธามีศีลแล้ว ตัวจาคะก็ต้องทำงานเนี่ย หูระบาย เขาเรียกว่าหูระบายความชั่วที่เว้าง่ายจิตที่มันเศร้าหมองน่ะ ให้ระบายออก เพราะมันบ่มีประโยชน์หยัง ตัวปัญญาจั่งสิเกิดขึ้น บุคคลนั้นสิสามารถพัฒนาเข้าไปสู่กระแสได้ เพราะมีความใจกว้าง นั่นคือระบาย จิตที่มันเศร้าหมองออก เมื่อมันกระทบเข้ามามันบ่ทันทางตาทางหู มันสิสั่งสม จิตมันสิขุ่น ถ้ามันสั่งสมมากๆมันก็สิกลายเป็นน้ำหมึก จิตก็สิมืดมัว เขาเรียกว่าก็สิกลายเป็น อันธพาล ที่แรกคนพาลคบคนพาลปุ๊บอันธพาลก็คือความมืด แปลว่ามืดอันธ พาละแปลว่าโง่ทั้งมืดทั้งโง่ เพราะความไม่รู้เขาก็จะทำไปตาม อารมณ์ ถ้าบุคคลใดปล่อยใจไปตามอารมณ์อย่างเดียวเขาสิบ่สามารถฝืน ความรู้สึกได้แล้วมันสิเกิดความเคยชินแต่ว่าคันมันสั่งสมกุศล มันซักฟอกจิตจิตก็สิขาวรอบขาวรอบ พยายามที่จะพัฒนาขึ้นโอ้มันก็สิเริ่มเห็นแสงสว่าง ถ้าโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์จะมืดมิดมองอะไรไม่ค่อยเห็น บุคคลใดขาดธรรมสิลำเค็ญ สิลำบาก สิบ่เห็นสัจธรรมที่มัน มีอยู่คือคำสอนพระพุทธเจ้าที่มันเกิดขึ้น เมื่อ 2,500 ปีมาแล้ว มันโดนแฮง แต่เฮาก็ยังมีบุญได้ยินได้ฟังได้สัมผัส เมื่อฟังแล้ว ธรรมะมันก็เป็นอากาลิโก ไม่จำกัดกาลและเวลาบ่แม่นว่าเบิดยุคเบิดสมัย เอหิปัสสิโกเธอจงมาดูเถิด โอปนยิโกต้องน้อมเข้ามาใส่เจ้าของภิกษุที่มาบวชในธรรมวินัยคือกันเพิ่นก็สิถามว่า บอกให้กับพระบวชใหม่ว่าปฏิรูปังก็คือปฏิรูปตัวเองจากโยมเป็นคนธรรมดาก็มาเป็นพระเนี่ยต้องปฏิรูป บ่ให้ถืกใจจักอย่าง เพราะเป้าหมายเพื่อที่จะ ละกามคุณห้าละความโกรธความหลง ความโลภเนี่ยมันละได้ตั้งแต่ศีลอันเป็นสัจจาแล้วแม้นสิละบ่ได้มันสิตั้งอยู่ในพยายามละความโลภ เพราะว่ามันป้องกันสิ่งที่มันจะโลภทั้งหลายมันจะเป็นปัจจัยสี่เนี่ยเพิ่นจำกัดเขาเบิด ผ้าสามผืน มีบาตร มีบริขารที่มันจำกัดมันน้อยสรุปแล้วผู้ที่ถือธุดงค์คุณก็คือบ่ต้องไปคิดหลายก็คือแปลว่า มีบริขารปัจจัยสี่น้อยจำกัด นั่นชื่อว่าธุดงค์ บ่แม่นย่างนำถนนเด้ <laughs> มันคนละเรื่องกันธุดงค์คุณก็คือสรุปแล้วคือเป้าหมายคือมีปัจจัยสี่ที่จำกัด ใช้สอยจะเฉพาะเพื่อที่จะยั่งอัตภาพและปฏิบัติธรรมซื่อ มันสิตัดความโลภออกโดยอัตโนมัติบ่ โยมคือกัน คันเฮาใช้สอยพอดีมันก็บ่ได้เกิดความทุกข์หลายแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ห้ามฆราวาสจังซี้ ในการดำเนินชีวิตก็ธรรมดา แต่ว่าโตจาคะมันสิบ่ค่อยทำงานถ้าเกิดว่าเฮาทำแต่บุญมันก็สิเกิดเป็นเมาบุญ มะทะปุญญัง บุคคลที่เมาบุญก็สังเกตได้ง่ายเวลาเมื่อทำบุญไปมากๆทำบุญไปคักๆแล้ว เฮาบ่ได้ฟังธรรมบ่เคยได้ยินได้ฟังปุ๊บเวลาเกิดเรื่องกระทบ กับจิตใจเจ้าของเวลามันเข้ามาทางตาทางหู จิตมันจะเข้าไปยึดสำคัญมั่นหมายว่าเฮา มีเฮาเป็นจริงเป็นจังสิเกิดอีโก้ซุปเปอร์อีโก้อหังการมมังการ จิตทุกดวงเป็นจังซั่น เพิ่นจึงมาฝืนมาอดมาทนอยู่ในป่าเพื่อที่นำคำสอนที่เป็นความจริงเทียบเคียงแล้วว่าบ่มีสิ่งใดที่จะเหนือกว่านี้แล้ว เอามาสอนโยมเนี่ยเอาไปปลดล็อก ความทุกข์ที่มันติดอยู่ในใจ เพราะเฮาสำคัญมั่นหมายว่าจิตนี่ก็เป็นเฮานั่นแหละ ที่จริงจิตเนี่ยมันเป็นธาตุรู้ซื่อ เติมบุญเข้าไปใส่มันก็เปลี่ยนฝ่ายบุญ เมื่อเติมแต่บุญอย่างเดียวแต่ว่าขาดปัญญาคือตัวจาคะเนี่ย บ่ได้มีรูระบายนะ เหมือนเขื่อนที่มันปิดไว้บ่ได้ระบายไปใส่เสียมันก็สิเกิดการหมักหมมแล้วก็น้ำนั่นก็สิบ่สะอาด สิเป็นน้ำเสีย พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เกิดขึ้นอยู่ในบริเวณเขื่อนนั้นมันก็สิ บ่สวยงาม บ่คือน้ำปลายเปิดที่มันระบายอยู่ตลอด ไหลอยู่ตลอดมันสิเป็นน้ำใสคือจั่งน้ำเลยมันไหลผ่านอยู่ตลอด มันก็สิใสของมันเอง เมื่อใสแล้วสิ่งที่อยู่ข้างๆน้ำนั้นมันก็สิ มีดอกไม้มีหยังเกิดขึ้นสวยงาม ธรรมชาติมันบ่หมักหมมมันบ่มีกลิ่นเหม็นอิหยัง ต่างกันกับน้ำที่มันขังซื่อ มันขุ่น นั่นจิตใจที่มีรูระบายมีช่องระบาย ตัวอกุศลออกตัวที่เป็นฝ่ายบาปทั้งหลาย เอ๊ะมัน สภาวะนี่มันมีความทุกข์หรือความสุขมันต้องถามใจตัวเองอ๋อเป็นความทุกข์ เฮาโง่หรือเฮาฉลาด ถ้าเฮาไปยึดเอาอารมณ์นั้นแบกเอาความทุกข์นั้นไว้ คันบ่แม่นก็ลองคิดเบิ่งไตร่ตรองเบิ่งโอ้
ยังไม่เยอะสักที
สภาวะนี้เป็นความสุข เฮาก็ไปยึดเอาไว้คือกัน แต่ว่าตัวความสุขมันก็น่ายินดีกว่า น่าปลอดโปร่งกว่า คือยังมาสวดมนต์จั่งซี้ การสวดมนต์แล้ว มีความสุขมีอารมณ์เป็นจิตเอกัคคตามีสมาธิในการสวด จะให้เกิดอานิสงส์คือกัน อานิสงส์ก็คือ
ไม่ทำได้ไง
สูงสุดก็เข้าไปสู่อารัมมณูปนิสสัชฌาน
นะครับแม่คนได้ไง
จิตสิเป็นสมาธิ เกิดจากการท่องบนสาธยายเมื่อจิตมันเป็นสมาธิจิตเป็นหนึ่งเดียวแล้ว มันสิมีกำลังของจิต สามารถที่จะแผ่ออกไปได้ สามารถที่จะเพ่งเอาไปใช้ก็ได้สมาธิ เพ่งใส่ขาก็ได้ เพ่งใส่ขาก็ปวดขาคันเพ่งใส่เจ้าของแล้วปวดนะเพ่งใส่ผู้อื่นก็ปวดคือกัน เป็นดาบสองคมกันเอาไปช่วยเหลือก็ได้แผ่เมตตาไปก็เป็นส่วนบุญ สมาธิมันก็มีบุญคือกัน เกิดขึ้น เฮ็ดให้เข้าไปสู่ ความสงบ เมื่อตายไปมันก็บ่ตกต่ำก็ไปติดอยู่เทวดาก็ยังดีอยู่เป็นพรหม พรหมโลก
มานี่เดี๋ยวโดกอีได้ไปตลาดเช้าก็เลยอีเมียก่อน
คนได้ไง
มาก็อยู่
อืม
กลับบ่กลับก็กลับแต่บ่กลับก็หยุดตัว
ไป มันเดึกแล้วบ่
อยากฟัง อยากฟังก็ฟังโกน
กำลังเพลิดเพลิน
จ้านี่ได้ไปตลาดเช้า
ในธรรมะ
ได้ฟัง
อืม
ได้ฟังทีนี้
ไม่อยากฟัง
บัดนี้ความสุขมันเป็นบุญอยู่
เรื่องอะไรให้อาจารย์พูดให้ฟังผม
คันความสุขมันเป็นบุญบางคนก็ว่าเอ้าข่อยมีความสุขข่อยเฮ็ดจังซี่ข่อยมีความสุขมันเป็นบุญ บุญในทางพุทธศาสนาต้องประกอบไปด้วยหิริกับโอตตัปปะ
เพี้ยนไม่ปิ้นสาบสู
ความละอายเกรงกลัวต่อบาป กำกับไว้ตัวนี้ นี่คือบุญในทางพุทธศาสนา บ่แม่นว่าบังคับเครื่องบินไปแล้วไปส้นตึกเขาเจ้าแล้วพระเจ้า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 อย่างเดียวปุ๊บ สุดท้ายแล้ว
มันจะไม่นะ
เจ้าของต้องตายเพื่อที่จะไปหาพระเจ้า ถามว่าคนอื่นเขาก็เดือดร้อนนำคือกัน ไปส้นตึกคนในหันเขาก็ได้รับความเสียหาย หรือมีชีวิตคนอยู่หัน เขาก็ต้องตายกับเฮาไป เพื่อหยังเพื่อไปอยู่กับพระเจ้า บุญอย่างนั้นเพิ่นว่ามันประกอบไปด้วย หิริโอตตัปปะ
กลายเป็นขนมกรอบๆแล้ว
คันแม่นพี่น้องเฮาเฮาสิยอมบ่เอา ก็เป็นลูกหลานเฮาตายเฮาก็บ่ยอมบ่
มาป่านอันนี้
บุญอันนั้นมันก็เลยมีช่องโหว่อยู่ งั้นบุญในทางพุทธศาสนาที่มันยังความสุขให้เกิดขึ้น ก็ต้องประกอบไปด้วยหิริกับโอตตัปปะ คือความละอายเกรงกลัวต่อบาปนั่นเอง พระเจ้าจึงสิยอมรับจริงๆบ่แม่นว่าเฮ็ดเพื่อพระเจ้าเราก็สิไปฆ่าคนอื่น <laughs> อันนั้น มันเป็นไปเพื่ออหิบ่แม่นอหิงสา มันเป็นวิหิงสา เบียดเบียนตนเองแล้วก็ยังเบียดเบียนคนอื่นธาตุสี่นี่ เพิ่นบ่ให้ เบียดเบียน สมมุติว่ามีคนมาด่าพระ เพิ่นก็สิคิดซะว่าเขาก็บ่ได้เอามีดมาแทงนะ คันเขาเอามีดมาแทงนี่ก็ใครของเขา เอาปืนมาจี้หัวแล้วก็ยิง คันเขาเอาปืนมาจี้หัวแล้วก็ยิงเพิ่นล่ะ ก็ดีกว่าเฮาฆ่าตัวตาย พระพุทธเจ้าบ่ได้สอนให้ฆ่าตัวตาย เพราะร่างกายนี่ประกอบด้วยธาตุสี่นี่พ่อแม่เป็นคนเลี้ยงมา สัตว์ชนิดนี้ต้องได้รับการเลี้ยงดู ต้องได้รับการให้ไออุ่นความรัก ต้องมีความรักให้ อย่างเด็กน้อยต้องดูแลเขา เขาบ่รู้เรื่องต้องสอนบาปบุญคุณโทษให้ คือจิตใหม่ๆเกิดขึ้นมาก็ยังบ่ได้รับภาษาสมมุติหยังเพิ่นถึงบอกว่าจิตของเด็กน้อยบ่มีตัณหา อุปาทานหยังแต่ว่ามีอนุสัยคือตัวนอนเนื่องอยู่ในหั้น ตัวที่เป็นสันตนังสืบเนื่องมาจากภพชาติอื่นก็คือ มันนอนอยู่ใน จิตใต้สำนึกตัวนั้น มันเป็นสันดานของจิตหั้นนะภาษาบ้านเฮา มื้อหนึ่งมันได้รับการกระทบทางตาทางหูแล้วบาดนี้มันสิเชื่อมกัน กับภพชาติก่อนมันสิจำได้ เวลาบ่พอใจมันก็สิทืบตีนปังปังปังใส่พ่อแม่หั่นนะ นั่นเริ่มทำงานแล้ว มันเริ่มมีการเชื่อมกับตากับหูแล้วจักขุวิญญาณโสตวิญญาณวิญญาณทางตาทางหูมันเริ่มทำงานแล้ว มันก็สิเริ่มสร้างกรรมได้เด้บัดนี้ ทำกรรมได้ทำกรรมกับผู้มีพระคุณก็ได้ ก็ทำกรรมกับคนอื่นก็ได้กับตัวเองก็ได้บางคนก็อยากตายมีปัญหาปุ๊บก็ผูกคอตายจิตนั่นมันก็สิ บันทึกไว้ มันสิมักในอาการนั้น พอตายไปปุ๊บเกิดมาอีกมีเรื่องมีราวกระทบปุ๊บมันก็สิผูกคอตายอย่างเดียว นั่นน่ะการสั่งสมของจิตน่ะ มันพิสดารแฮง เพราะฉะนั้นเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์นี่จึง สามารถที่จะ แก้ไขได้ คันเป็นคนนี่ยังแก้ไขได้อยู่ แก้ไขได้สามารถที่จะซักฟอกจิตสามารถที่จะฝืน อยู่ในกรอบของมรรคมีองค์แปด เพราะมรรคมันกว้างบ่แม่นว่าโยมสิบ่เข้าถึงสภาวะพระอริยบุคคล บ่ได้บ่แม่น พระอริยบุคคลคืออยู่เหนือปัญหาทั้งหลายอยู่เหนือข้าศึกทั้งหลาย คือแก้ปัญหาได้เบิดหั้นนะ แค่เปิดใจกว้างๆรับฟังธรรมะเข้าไปโอ้แล้วพิจารณาเบิ่ง จิตมันสิค่อยพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น มันบ่มีผู้ใดบ่เคยผิดบ่เคยถูกดอกแม่นบ่ อาตมาเองก็เคยผิดมาก่อนจึงเกิดมาเป็นคน มีอาการบ่ครบ32ด้วยกรรมเก่าในอดีตที่กระเทยกระทำกับเขาไว้ ก็ต้องยอมรับนี่คือวิบากกรรมที่เกิดขึ้น แล้วเราสามารถที่จะแก้กรรมตัวนี้จากความเป็นมนุษย์นี่ มีตาดีหูดีมีอายตนะครบ สามารถที่จะรับรู้ทุกอย่างได้แล้วก็ ดัดจิตให้มันตรงได้คือกันเหมือนลูกศร ที่เราดัดตรงแล้วสามารถที่ยิงเข้าเป้าได้ จิตนี่ถ้าเราดัดถึงความซื่อตรงขึ้นมาแล้วมันจะสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายที่มันสูงขึ้นเวลาเราถวายทานเราก็ยังมีตบท้ายว่านิพพานปัจจโยโหตุ ขอให้เป็นเหตุปัจจัยสู่พระนิพพานแหน่แม้นชาตินี้ เราสิบ่ได้เข้าสู่การดับทุกข์อย่างแท้จริง แต่ว่าก็ให้เป็นเหตุปัจจัยด้วยผลทานด้วยการรักษาศีลด้วยการมาฟังเทศน์มาสวดมนต์ การใส่บาตรยามมื้อเช้าก็แล้วแต่การกรวดน้ำ เป้าหมายจริงๆก็คือหวังดีปรารถนาดีกับคนอื่น แล้วก็ควรที่จะแผ่เมตตาให้กับตัวเองพร้อมเมตตาตน บ่แม่นกินข้าวอย่างเดียวเด้เมตตาตนนั่นยายอัน เมตตาตนนี่คือ การ เอาอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิทุกโขโหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์แม่นบ่อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีเวร เฮาต้องการผูกเวรกับคนอื่นอยู่บ่
จับหน่อย
มันบ่ม่วน แล้วมันสิติดไปภพชาติอื่น เพราะฉะนั้นมีโอกาสในปัจจุบันยังมีลมหายใจอยู่ เพิ่นจึงให้พยายามแผ่เมตตาหลายๆ เพื่อความใจกว้างที่เป็นอนันตจักรวาลนั่นนะ
อันนี้ยัง มากรอบตรงสุดเลย
แม่นเขาสิมาฆ่าก็ดีกว่าเราฆ่าตัวตายหั้นนะ คืออย่างพระเพิ่นพระพุทธเจ้าเพิ่นคุยกับพระ
ตัว แต่ละแผ่น
คันผู้ใดคิดได้อย่างนี้จิตใจมันสิกว้างขวางแรง มันสิสามารถเข้าไปไสก็เกิดความชุ่มเย็นเป็นสุข
จับมา
บ่ได้เดือดร้อนนอนทุกข์ เฮาสิ่งที่เกิดขึ้นกับเฮามันบ่แม่นเรื่องธรรมดา บางทีเฮาประกาศ เพื่อจะทำสงครามกับพญามาร
แข็งละ
แล้วก็สิมี คันบ่มีพญามารมาลองแล้วเฮาสิผ่านได้จั่งใด
ก็ มาเป็นแผ่น
แม่นบ่
ผ่านมาได้
เอ้า มันต้องมีเหตุการณ์ที่เป็นพญามารมาทดสอบคือกัน
ด้วย
เมื่อเฮาประกาศลั่นวาจาออกไปแล้ว พญามารเขาเจ้าก็ลูบปากรวยๆ เดี๋ยวเจอ <laughs> อาตมาก็เจอ บวชมาก็เข้ามาป่าก็ถูกเว้าให้
นะครับ
เว้าเฮาก็บ่ได้เป็นไปตามเขา
เลยแบบ เลยให้มันประกอบเกม
เขามาอยู่ป่าก็ถูกเว้าให้ เมื่อไปเทศน์ไปแสดงธรรม เมื่อเว้าความจริงมันก็ต้องกระทบคือกัน กับผู้ที่เขาเจ้ายัง เมื่อเฮ็ดออกนอกรีตมันก็ต้องมีผลกระทบ เมื่อเว้าความจริง มันบ่ถูกใจไผเด้
สมมุติละ
แต่ว่ามันถูกต้อง <laughs> แม่นบ่ มันถูกใจโยมอยู่บ่ โยมทั้งหลายมานั่งอยู่นี่ คันแกล้งเฮาออกนี่ โอ้ มันบ่ยอมเด้แม่นบ่
จับใส่ ฟันหน่อย
<laughs> โอ้ ก็ยังเป็นเฮาคือเก่า ก็ยังว่าเฮาเป็นภาษาสมมุติซื่อๆที่ไว้สื่อสารจากสองดวงจิตขึ้นไป คันตาบอดหูหนวกนี่เฮาบ่รู้เรื่องดอก แม่นบ่ แต่ว่ามันบ่ได้ยอมง่ายๆ เพิ่นก็เลยให้ฟังบ่อยๆ พิจารณาดูๆ เฮาสิเป็นคนที่มีปัญญาแล้วก็บ่เมาบุญ
เอสแทน
แต่ต้องใช้ภาษาสื่อสาร มันจั่งสิเข้าใจ เพื่อที่จะให้สองดวงจิต เพื่อที่ให้ทุกคนนี่ เมื่อเข้าใจแล้วมันสิไปแก้ มันสิไป ปลดล็อก ไปดีลีทข้อมูลที่มัน เป็นฝ่ายอกุศลออก มันพัฒนาได้อยู่ มันฝึกได้ ผิดก็บ่เที่ยง ถูกก็บ่ยั่งยืนที่เพิ่นสอน ส่วนมากเวลามันกระทบมันสิบ่ทัน เมื่อมันบ่ทันให้ตั้งสติขึ้นมาใหม่ ให้ตั้งใจที่จะ เพียรละอกุศล ตัวจาคะที่ทำงาน สิเป็นความเพียรชอบทันที คันเฮ็ดตามพระพุทธเจ้าสอนแล้วนี่ชีวิตมันก็บ่ตกต่ำหรอก แม้นตายไปเฮาก็บ่ต้องไปเดือดร้อนอิหยัง เพราะว่าหยัง จิตใจที่เฮาฝึกดีแล้ว พระโสดาบันผู้ที่เข้าสู่กระแสนี่มันสิเร็วมาก มันสิบ่ไปจำเอาภาพที่มันเป็นอกุศลหรือว่าฝ่ายที่มันเป็นเรื่องเศร้าหมองน่ะมา มันสิตัดไว้ด้วยปัญญาซั่น เพราะฝึกจาคะอยู่ตลอด จิตมันสิค่อยพัฒนาขึ้น แม้นสิบ่มีครูบาอาจารย์มาบอกมาสอน เฮาก็สามารถที่จะมีปัญญาเกิดขึ้น ในสถานการณ์ที่มัน โอ้ ควบคุมอารมณ์เจ้าของได้ ที่ผ่านมาก็ให้มันแล้วไปซะ แต่ว่ามันสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเฮาเป็นจริงเป็นจัง มันก็เลยเฮ็ดไปตามอารมณ์ของเฮา มันก็สิเกิดอีโก้เกิดขึ้น ถ้าเฮาเข้าใจความจริงแล้ว โอ้ มันเป็นลักษณะนี้ยอมรับความจริง
เดี๋ยวเทียนจะละลาย
มันสิแก้ปัญหาได้ ความทุกข์มันสิบ่ไปตกอยู่ในหัวใจ
น้ำตาเทียนเลยแม่
บ่แม่นว่าแบกภูเขาทั้งโลกไว้ซื่อๆแบกความทุกข์ไว้
ใส่ พวกกอนที่กองไว้อะ
มันสิมีประโยชน์อิหยัง แม่นสิมีเงินหลายขนาดใด บริวารมากขนาดใด แต่ว่าความทุกข์มันยังบ่สามารถเอาออกจากจิตใจได้
นะครับโรยน้ำตาลหน่อย
บัณฑิต
ตรงนี้อ่ะตรงนี้
<laughs> ตรงไหนอ่ะ <laughs> นักปราชญ์เขาฟังมึงโอ้ มันต้องมีเหตุผลรองรับนะ ไป เมื่อซะ ผู้เฝ้าเมื่อกับเมื่อซะ มันบ่มีหยังสงสัยดอก
อายเขา
เพราะว่ามีงาน เฮ็ดหน้าที่เจ้าของ ดีแล้วละ โมทนาบุญนำ
เราจะกลับบ้านแล้ว
อ่ะผมจะกราบผมก็กราบอาจารย์ทั้งนั้นผมกราบก่อนนะครับแม่ผมก็พูดสิอย่าลืมยาย
ลาครับลาพระอาจารย์ก่อน
ไอ้สิ
ลาสิกราบลง
กลับก็
พูดก่อน
กลับ
กลับก่อนครับ
สามครั้ง
เออ เอา
ใส่ชุดนอนมาแล้ว
ใส่ชุดนอนคือบ่นอนนี่วะ
เอาไปแล้ว
มาแล้วครับ
เออ
เหมือนน้ำออกมานำเลย
เออเอา
ตั้งไง
ดีแล้วละ ได้มาฟังเทศน์อยู่ ได้มาสวดมนต์ มันเข้าไปในหัวอยู่
อุ้ยเถียนอันฮอตยิ้มเนี่ย
โอ้ยไป
ใช่ไหม
มา
เก็บไป
เล่ใจได้เนาะ
<laughs> สวดมนต์จนไฟดับเนาะ <laughs> โอ้ แต่ไปฟังมันก็ม่วนอยู่เด้ ม่วนพุ่น
คันฝนตกแล้วไฟดับ
มันก้องออกไปข้างนอกพุ่นน่ะ แล่นขึ้นผาแดงวึดๆๆพุ่นน่ะ เสียงม่วนอยู่ ขนาดเสียงซาวแท็กก็ม่วนคือกัน